มาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยในที่สุดก็มาถึงแล้ว
ใช่ค่ะ งานวันนี้ก็เป็น fan meet ครั้งแรกค่ะ ที่จัดขึ้นในวันเกิดของตัวเองด้วยวันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายนก็เป็นวันเกิดของน้ำหนึ่ง อายุครบ 27 ปีค่ะ วันนี้ก็มาเป็น fan meet ชื่อว่า SHINING NAMNEUNG MILIN Birthday and Showcase ค่ะที่จะมาแสดงให้แฟนๆ
อืม
ได้เห็นเราบน stage อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราแบบว่าออกจากวงมาอะไรนี้ก็นี่ก็เป็นอีกครั้งที่แบบได้กลับมาบน stage แบบเต็มตัวทั้งก็เตรียมการแสดงมาอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหมเพราะว่าเราบน stage คนเดียวเลย
ตื่นเต้นค่ะ ก็คือในความตื่นเต้นมันก็จะมีความกังวลค่ะ น่าจะเป็นความกังวลซะส่วนใหญ่ว่าแบบ เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมเตรียมอะไรมาบ้างวันนี้
วันนี้ก็ เตรียมเพลงมาครบรสเลยค่ะ เชื่อว่าแฟนๆทุกคนต้องแบบว่าสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปกับ สิ่งต่างๆที่น้ำหนึ่งนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนวันนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าก็เป็นเวลาเราเลือกเพลงหรือว่าเลือกการแสดงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอยากทำไหม
อืม
แล้วก็สองคือถ้าเกิดแฟนๆเอานำเพลงนี้มอบให้แฟนๆเขาจะรู้สึกยังไง
อืม คอนเซ็ปต์งานวันนี้เป็นยังไงคะเห็นหลายๆคนใส่เสื้อดอกทานตะวันมาด้วย
อ๋อใช่ค่ะก็คอนเซปต์งานวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับทุ่งทานตะวันแล้วกันค่ะเพราะน้ำหนึ่งอะชอบดอกทานตะวันแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าพวกเขาเหมือนเป็น My Sunshine ของน้ำหนึ่งค่ะแฟนๆเหมือนเป็นแบบเป็น My Sunshine ของเราในการที่แบบว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่เราแบบว่าได้กล้าออกมาทำอะไรต่างๆได้แบบ
อืม
อยากจะเป็นตัวเองที่ดีมากขึ้นก็เพราะว่าพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมหลังจากที่แบบ ออกมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น Influencer เสียส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็แบบว่ามียูทูบกับเพื่อนๆค่ะใช่ส่วนผลงานอื่นๆต่อจากนี้ก็เดี๋ยวคิดว่าสัก
อ่า อืม
ปลายปีต้นปีก็น่าจะแบบว่าเดินหน้าอย่างเต็มที่ใช่
อ่า อ่า เห็นว่าเราเองก็ได้ไปขึ้นคอนอำลาพี่เชอร์มาด้วย
อ๋อใช่ค่ะใช่ Congrats ของพี่เชอร์ใช่ได้ไปขึ้นมาด้วย
คิดถึงไหม
คิดถึงบรรยากาศแล้วกันค่ะคือด้วยความที่เราเติบโตมาด้วยการที่แบบว่าอยู่กับ member เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราออกมาปุ๊บเราก็จะแบบส่วนใหญ่ไปทำงานคนเดียวทำงาน2คน3คนอะไรอย่างเงี้ยพอได้กลับไปรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้านแล้วกันค่ะได้กลับบ้านไปเจอพี่ๆไปเจอเพื่อนๆแล้วก็ไปเจอบรรยากาศของความเป็น48
อืม
Group ที่เรารู้สึกว่ามันก็หาจากที่ไหนไม่ได้อะไร
อืมเสียงเชียร์จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างวันนั้น
โอ้ ยังให้การตอบรับอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนวันนั้นมากที่แบบว่าเฮ้ยพอพวกเราขึ้นไปแล้วก็ยังให้การตอบรับพวกเรารุ่นหนึ่งอย่างดีมาโดยตลอด
อืม เห็นว่าเราจะมี MV ปล่อยมาด้วย
ฮะ MV
ตอนปลายปีจะมีเพลง
อ๋อ น่าจะเป็นเพลงโฆษณาค่ะมันจะเป็นโปรเจกต์กับโฆษณาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงกันอีกครั้งก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นเพลงแนวไหนก็เป็นเพลงเป็น
อ่า
groove เหมือนเดิมค่ะก็จะเป็นมีปูเป้มีน้องเจนมีน้องไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเพลงสไตล์น่ารักน่ารักให้ได้ฟังกันให้แบบใครที่แบบคิดถึงพวกเราในการร้องเพลงก็จะได้ฟังกันแน่นอน
อืม อืมแล้วอย่างงานอื่นนะคะงานแสดงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมีติดต่อมาบ้างหรือยัง
มีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะแต่ว่าบางทีก็เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแนวนี้เรายังไม่พร้อมที่จะลองหรือว่าบทนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยยังไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือมีติดต่อเข้ามา
มีแล้วค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่แบบติดต่อเข้ามาแต่ว่า ถ้าพร้อมแล้วจะดำเนินการอย่างเต็มที่ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วจะ
อ่า
คือเส้นทางการแสดงก็เป็นอีกเส้นทางที่น้ำหนึ่งอยากจะลองเหมือนกันค่ะแต่ช่วงที่ผ่านมามันมีอะไรที่เราต้องทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงแบบมีนู่นมีนี่ต้องทำต้องเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่แล้วค่ะตอนนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ใหม่อีกรอบนะคะ
พอกันไหมมาทำงานเองรับงานเองอะไรเงี้ยมันยากกว่าเดิมไหม
อันนี้ก็ต้องโชคดีที่ว่าได้ผู้จัดการที่แบบเราคุ้นเคยกันมาอยู่แล้วคือพี่ๆก็เคยคุ้นเคยเราตอนที่เราเป็นไอดอลตอนที่อยู่ในวง BNK อะไรใช่ไหมคะก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งรู้สึกว่ามันมีความสบายมากขึ้นละกันค่ะมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
อืม
เราสามารถเลือกรับงานที่เราอยากจะรับได้แบบงานนี้เรารู้สึกว่า เราอาจจะไม่ได้สบายใจเราก็ยังไม่ต้องรับหรือว่างานนี้เราอยากทำเราก็รับอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบเรื่องต่างๆเราสามารถจัดการมันได้ด้วยตัวเองได้มากขึ้น
อืม อืมเรียกว่ามี
มีความฟรีมากขึ้น
อิสระในการรับงานมากขึ้น
ใช่ค่ะอิสระมากขึ้น
อืมมีความหลากหลายยังไงบ้างคะงานแต่ละงานที่เข้ามาอะไรแบบเนี้ย
โอ้ความหลากหลายเหรอคะ ก็เรียกได้ว่าอย่างสมมติถ้าเป็นตัวสินค้าใช่ไหมอย่างเมื่อก่อนเราแบบว่าอาจจะต้องคัดกรองอย่างเยอะๆมากๆตอนที่เราสมัยที่เราเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยแต่พอเราโตมาปุ๊บเราอายุเรามากขึ้นด้วยเรามีความอิสระมากขึ้นด้วยทีนี้เราก็สามารถที่จะทำงานกับลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้นในแบบเวอร์ชันที่โตขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อา ในเรื่องของ มาทำเป็น Influ เต็มตัวแล้ว
อ่า
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยนะคะรู้สึกว่าสนุกมาก ได้เงินดีค่ะ <laughs> รู้สึกสนุกมากแล้วเราแบบว่าเหมือน ได้เจอกับลูกค้าด้วยแล้วลูกค้าเขาก็เอ็นดูเราแล้วเขาก็แบบว่า เราได้ทดลองใช้สินค้าในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ยได้รับความเอ็นดูจากเขาแล้วเราก็ เต็มใจที่จะรีวิวให้เขาอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มองว่าแบบโอ๊ยมันเป็นธุรกิจหรือมันเป็นเงินเป็นทองอะไรแต่ว่าแบบรู้สึกสนุกที่ได้แบบทดลองสินค้าต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แชร์ให้กับผู้ติดตามของเราได้แบบว่าอ่ะไปลองใช้กันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม อา สาย Influ นี่มีคนติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
อะไรนะคะ
มีคนติดต่อมาส่งงานให้อะไรให้อย่างเงี้ยเยอะไหมี
อ๋อม ค่ะมีเรื่อยๆค่ะใช่
อืม สนุกยังสนุกอยู่
ยังสนุกค่ะรับได้อีกเรื่อยๆค่ะ <laughs>
อา อาพูดถึงแฟนๆบ้างดีกว่าจัดงานวันนี้แฟนๆเองก็มารอเราแน่นอยู่เหมือนกัน
โอ ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่แบบว่ายังให้การสนับสนุนตอบรับอย่างดีมาเสมอคือตอนแรกอะน้ำหนึ่งไม่แวบแรกที่ว่าจะจัดงาน fan meet birthday อะค่ะไม่ได้คิดว่าจะจัดสเกลใหญ่ขนาดนี้กะว่าแบบสัก400-500คนแบบแบบมาเป็นบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นแหละจนมาถึงวันนี้เราแบบเห็นทุกอย่างแล้วแบบมันมาไกลจากที่เราตั้งคาดไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันสเกลต่างๆมันใหญ่ขึ้นมากๆเรามีสปอนเซอร์มีผู้สนับสนุนเข้ามาเรามีแบบแฟนๆที่แบบว่า support เราเข้ามากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบตอนแรกที่ เราตัดสินใจว่าเราจะใช้ฮอลล์นี้ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อะไรเงี้ยด้วยความที่ที่นั่งมันเยอะมากๆอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยมันจะไม่หมดหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็กลับไปคิดว่า จุดประสงค์เราไม่ได้คิดว่ามันซีเรียสมันต้องหมดหรือไม่หมดแต่จุดประสงค์หลักของเราคือเอาแฟนๆที่รักเราแล้วก็อยากจะสนับสนุนเราเนี่ยเข้ามาในฮอลล์ให้ได้มากที่สุดเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่น้ำหนึ่งได้จัดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะงั้นเราจัดแล้วเราก็
อืม อืม
จัดหนักจัดเต็มไปเลยอะไรก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าสนับสนุนเข้ามาด้วยเพราะว่าเงินส่วนนั้นก็นำมาเป็นงานในวันนี้ที่ทุกคนได้เห็นกัน
อืม อืมเกินกว่าที่เราคาดไว้ไหมกับจำนวนแฟนคลับที่เขาหลั่งไหลเข้ามา
เกินกว่าที่คาดไว้มากๆคือเมื่อต้นปีน้ำหนึ่งจัดเหมือนเป็น fan meet เล็กๆแบบ meeting กันเล็กๆอะไรก็350คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดแค่ว่าแบบเอ้ยอาจจะเพิ่มจากนี้แค่100คนเป็นแบบ400-500แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้ทุกคนก็แบบเข้ามาเหมือนเมื่อวานได้1,000 ใบก็แบบว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบสนับสนุนค่ะ
อืม อืมอยากบอกอะไรกับแฟนๆเราบ้าง
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่สนับสนุนน้ำหนึ่งอย่างดีมาโดยตลอดไม่ว่าเราจะแบบจะทำอะไรก็ตามแต่เราแบบหันไปเรายังจะเจอพวกเขาอยู่ตรงนั้นเสมอที่แบบคอยให้กำลังใจเราสิ่งไหนที่เรากลัวสิ่งไหนที่เราไม่กล้าพวกเขาก็จะคอยดันหลังเราเสมอว่า ทำเลยอยากทำอะไรทำเลยมีพวกเขาแบบว่าอยู่ข้างหลังเราเสมอ
อืมโอเคสุดท้ายแล้วให้แฟนฝากแฟนๆติดตามผลงานหน่อยน้ำหนึ่งได้ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ฝากทุกคนติดตามน้ำหนึ่งได้นะคะก็ใน IG Facebook เลยค่ะก็มิลินดีค่ะแล้วก็YouTube ก็จะมีช่องของตัวเองก็คือมิลินจุดดีเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีช่อง YouTube ที่ทำกับเพื่อนๆค่ะปูเป้โมบายพี่แก้วชื่อว่า Certi Channel ค่ะก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางเวลามีงานหรือว่าอะไรก็จะบอกกันในเพจใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเนาะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ insert นิดนึง